สวัสดีจ้า ป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า มีคนขอหมวกมาป้าก็จะพาทำนะคะ ป้าก็เตรียมไหมใส่กะละมังไว้แล้วเรียบร้อยเพื่อความสะดวก <laughs> ก็ไหมป้าเป็นไหมเส้นเล็กนะคะ ป้าจะใช้ไหมสองเส้น สองเส้นของป้าเนี่ยเท่ากับสี่พายนะ ลายที่เราจะถักเป็นลายหนานะคะ ใช้ไหมแค่สี่พายก็พอนะ ของป้าสองเส้นเท่ากับสี่พายย้ำนะคะ มันเป็นลายหนา ก่อนอื่นเลยเราถักโซ่ขึ้นมา ให้ได้ประมาณรอบรอบหัวแล้ว อันนี้ป้าไปรอบหัวมาแล้ว แล้วเกินออกมาจากหัวแค่นี้นะคะ ประมาณสองนิ้วกว่าๆของป้านะ เนี่ยรอบหัวป้าประมาณนี้ เราเตรียมให้หลวม จากหัวไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอเราถักแล้วลายมันจะย่นเข้า พอเราถักโซ่ได้เนี่ยใช้เข็มเบอร์เจ็ดทับศูนย์นะคะ ถักโซ่แบบ ให้มีรู เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ถักอีกรอบหนึ่งขึ้นไปมันจะได้มีรู ถักง่ายๆ ถักโซ่แล้วเอาไปรอบหัว เหลือความยาวประมาณสองนิ้วกว่าๆ แล้วก็เหลือปลายเชือกไว้ประมาณนี้นะคะ เอาไว้ทำลูกปอมๆติด แล้วก็ตัดเลยนะทั้งสองข้าง ตัดปลายให้เหลือสำหรับทำลูกปอมๆได้ จากนั้นเราก็มาขึ้นต้นใหม่เลยค่ะ ขึ้นต้น ที่โซ่แรกนี่แหละ ขึ้นเป็น F ขั้นแรกเราก็ขึ้นเป็นโซ่สามก่อน ปลายไหมป้าก็จะเก็บไปในโซ่เลยนะคะ เนี่ยใช้โซ่ทับปลายไหมไปเลย ได้สามโซ่ สามโซ่เสร็จก็พันหัวเข็มเสร็จแล้วก็ลงเป็น F ค่ะ ไปทีละหลักเลยนะคะ เราจะถักจากปลายนะ จากปลายหมวกขึ้นไป ปกติป้าพาถักเนี่ย ป้าจะพาถักจาก กลางหัวลงมา แต่อันนี้จะถักจากปลายขึ้นไป เริ่มแรกเราก็เก็บปลายไหมไปด้วยเลย ไว้ใน F นี่แหละ ป้าจะใช้เข็มเบอร์เจ็ดทับศูนย์ไปเลยนะคะ เพราะว่า ไม่อยากให้หมวกแน่น ให้หมวกมีความหลวมนิดนึง เข็มเบอร์เจ็ด เข็มเบอร์ใหญ่เนี่ยมันจะบังคับให้เรา ให้งานของเราไม่แน่น ลายนี้จะเป็นลายเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง มันต้องมีช่องสำหรับเกี่ยวเนี่ย ให้มันเกี่ยวสะดวก ถ้าเราถักแน่นๆเล็กๆเลย เนี่ยสมมุติใช้เข็มเบอร์เล็กๆอย่างนี้ อันนี้เบอร์ห้าทับศูนย์ สมมุติใช้เข็มเบอร์ห้าทับศูนย์เล็กๆ แล้วถักเตี้ยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอมาขึ้นแถวต่อไปเราต้องมาแทงอย่างนี้ แล้วมันจะแทงยาก แล้วหมวกก็จะมีความหนาเพิ่มขึ้น แล้วก็ ไม่ยาวออกสักทีนะคะ เราก็ใช้ เข็มเบอร์เจ็ดทับศูนย์ไปเลย F ไปเรื่อยๆจนรอบจน จนถึงปลายอีกข้างหนึ่งค่ะ ตอนขึ้นต้นมันก็จะช้าๆนะทุกชิ้นงานแหละ มันจะยากตอนขึ้นต้น ก็ค่อยๆทำไป ป้าก็ถักมาสุดแถวแล้วนะคะ นี่พลิกกลับหลังหัน คราวนี้ป้าก็นับ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นลายเกี่ยวหน้าห้าครั้ง เกี่ยวหลังห้าครั้ง ป้าก็นับห้า เกี่ยวหน้าห้า เกี่ยวหลังห้า เกี่ยวหน้าห้า เกี่ยวหลังห้า อย่างเงี้ยค่ะ นับไปเรื่อยๆให้มันสุดนะ เราขึ้นต้นที่เกี่ยวหน้าก็ให้มันจบที่เกี่ยวหลังอย่างนี้ หรือถ้าใครจะเกี่ยวหลังสี่ก็นับไป นับจำนวนหลักมันจะได้ตรงลายพอดีนะคะ คราวนี้ป้านับไปแล้วมันจนสุดแถวเนี่ยมัน เกี่ยวหน้าห้าเกี่ยวหลังห้าแต่มันจะมีหลักสุดท้ายที่เกี่ยวหน้าเนี่ยมันจะเหลือแค่สี่ป้าก็ไม่เป็นไรสี่แถวสี่หลักหายไปหลักหนึ่งไม่เป็นไรนะคะ ขึ้นต้นโซ่สองก็พอค่ะ เสร็จแล้วพันหัวเข็มเสร็จ อันนี้จะเป็นลายแรกนะเราเกี่ยวหน้าก่อนค่ะ ลายริมจะเกี่ยวหน้าหนึ่งเกี่ยวหลังหนึ่งก่อนนะ เกี่ยวหน้าหนึ่งแล้วก็เกี่ยวหลังตรงนี้จะเป็นขอบหมวกเดี๋ยวพอขึ้นเป็นตัวลายแล้วเราค่อยเกี่ยวหน้าห้าเกี่ยวหลังห้า ตอนนี้เกี่ยวหน้าหนึ่งเกี่ยวหลังหนึ่ง เกี่ยวหลังก็อ้อมไปข้างหลัง พันหัวเข็มแล้วปล่อยสองห่วงแล้วก็ปล่อยอีกสองห่วงพันหัวเข็มแล้วก็เกี่ยวข้างหน้าบางคนยังเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังไม่เป็นก็ใช้ลายนี้เป็นการฝึกไปเลยนะคะเวลาเราเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังหมวกเราจะเกิดความหนาขึ้นนะจะทำผ้าพันคอทำอะไรก็ได้ที่ต้องการความหนา สามารถใช้ลายนี้ได้นะ เกี่ยวหน้า อ่า จากแผ่นที่แบนๆเนี่ยถ้าเราทำลาย F ธรรมดาก็จะได้แบนๆแบบนี้พอเราเริ่มเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังก็จะมีความหนาเพิ่มขึ้นแบบนี้ เกี่ยวหน้าก็จะมาหนาด้านหน้าเกี่ยวหลังก็จะไปนูนด้านหลังอย่างนี้ลายก็จะหนาขึ้นนิดนึง เนี่ยที่ป้าย้ำว่าถ้าทำลายเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง ไหมเราไม่จำเป็นต้องหนานะคะถ้าใช้ไหมกลุ่มก็ มันสี่พายอยู่แล้วเส้นมันมีความหนาอยู่แล้วพอเรามาใช้เนี่ย ทำเป็นลายนี้ก็จะพอดี แต่ถ้าเราใช้ไหมสี่พายสองเส้นเลยควบกันเนี่ยแล้วมาทำลายนี้ด้วยจะหนาเกินไปนะ ถ้าชอบแบบหนาๆน่ะก็จัดไปเลยแต่ถ้าชอบแบบไม่ค่อยหนามาก ด้วยลายนี้มันหนาอยู่แล้วเราใช้ไหมบางๆก็พอ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังไปเรื่อยๆจนสุดแถวค่ะ เวลาทำลายเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังพอเกี่ยวลงไปแล้วเนี่ยดึงขึ้นมานิดนึงนะคะให้มันผ่านจาก ตรงที่เราเกี่ยวขึ้นมานิดนึงหลักมันจะได้มีความยาวไม่งั้นหลักมันจะยาวขึ้นช้ามากเลยนะคะมันจะไปซ้อนกันอยู่เนี่ยมันจะซ้อนกันอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วหลักมันจะพ้นออกมานิดเดียว เนี่ยพ้นจากตรงนี้มานิดเดียวเตี้ยๆตามจริงหลักมันต้องมีความยาวประมาณนี้มันก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นเวลาเราเกี่ยวหน้าปุ๊บเนี่ยเราก็ดึงขึ้นมานิดนึงให้มันพ้น พ้นจากตรงที่เราเกี่ยวข้างหลังก็เหมือนกันนะคะ เกี่ยวเสร็จก็ดึงขึ้นมานิดนึง นี่ มันจะได้พ้นขึ้นมาแต่ยังไงซะมันความยาวของหลักมันก็จะได้เตี้ยกว่าหลักธรรมดานะเตี้ยกว่า F ธรรมดาพอหลักสุดท้ายเราก็ไม่ต้องเกี่ยวแล้วนะเราก็ลงเป็น F ไป ป้าก็เปลี่ยนหัวเข็มเป็นเบอร์ห้ามันถึงแทงง่าย F อ่า ตรงปลายก็จะเป็น F เสร็จแล้วเราเอาปลายอีกข้างหนึ่งมาชนกัน แบบนี้ แล้วเราก็ติดกันค่ะ แทงที่หลักบนเนี่ยค่ะแทงที่ ด้านบน แล้วก็ดึงเดี๋ยวแทงไม่ตรง ดึงลอดกลับมา ให้มันชิดกัน อ่าก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ไป หนึ่ง แล้วก็ทำ X เป็นขอบ ลายริมตรงนี้มันไม่ใช่หมวกแบบพับนะคะเวลาใส่เขาจะไม่พับเพราะฉะนั้นตรงนี้ป้าก็จะไม่ทำเยอะนะไม่ทำขอบเยอะ เอาแค่สองแถวแค่นี้พอแล้วแล้วเราก็ใส่ X ไปหนึ่งรอบ เตี้ยๆหนึ่งรอบค่ะ X ไปเรื่อยๆครบรอบแล้วนะคะเราก็แทงตรงนี้ ด้านบน ดึงลอดกลับมาแต่คราวนี้ป้าจะเปลี่ยนสีเทคนิคการเปลี่ยนสีก็คือมัดปมแล้วให้ปมมันอยู่ข้างหลังเลื่อนห่วงมาข้างหน้านิดนึง แล้วเราเกี่ยวที่ห่วงดึงห่วงให้มันลอดขึ้นมา นี่ ห่วงมันจะผ่านขึ้นมาแต่ปมที่มัดไว้มันจะติดอยู่ข้างหลังนะคะก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะ เสร็จแล้วเราก็ดึงอันนี้ไว้ ป้าก็จะตัดสีนี้ทิ้งไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวป้าจะเปลี่ยนสีขาวด้วยมันจะหลายสีแล้วมันจะพันกัน เสร็จป้าก็จะเก็บปลายไหมไปเลย ขึ้นโซ่ไปสามแล้วก็ทำ F ไปหนึ่งรอบค่ะ ทำ F ไปด้วยแล้วก็เก็บปลายไหมไปด้วย หนึ่งรอบ F ไปจนสุดแถวค่ะ รอบแล้วนะคะ เวลาจะจบแถวก็แทงติแทงหลักถัดมาเหมือนเดิมนะ โซ่สามนี้เราไม่แทงเราแทงตรงนี้ แทงปุ๊บเดี๋ยวมันมาชิดกันเองค่ะ นี่เห็นไหมมันก็มาชิดกันแล้ว คราวนี้ที่เรานับไว้ตั้งแต่ตอนขึ้นต้นว่าเราจะเกี่ยวหน้ากี่ครั้ง เกี่ยวหลังกี่ครั้งนะคะ ของป้านับไว้ห้านะ เกี่ยวหน้าห้าป้าก็จะเริ่มเกี่ยวเลย เริ่มจากหลักที่เป็นโซ่นะคะ เริ่มจากหลักที่เป็นโซ่ ป้าไปเขียน ไปใช้สีเมจิก สีตามะ ไปจ่าหน้าพัสดุมาเปื้อนมือเจ้าของ ก็เกี่ยวตรงนี้นะ เดี๋ยวเอาใหม่ เกี่ยวหน้าก่อน เกี่ยวที่โซ่ก่อน หนึ่ง เกี่ยวขึ้นมาปุ๊บเราปล่อยหมดเลย แล้วเราโซ่หนึ่ง หลักแรกทำอย่างนี้ เฉพาะหลักแรกนะ เสร็จแล้วหลักถัดไปเราก็เกี่ยวธรรมดาเลย คราวนี้ก็เป็นปล่อยสองห่วงแล้วก็ปล่อยสองห่วงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เกี่ยวหน้า คือหลักแรกเรายังไม่มี ไม่มีห่วงอยู่ในเข็มไง ก็เลยต้องเกี่ยวเลย แล้วก็เพิ่มโซ่เข้าไปหนึ่ง พอหลักต่อไปก็เกี่ยวธรรมดา ก็เป็น F นั่นแหละ ที่ป้านับไว้เป็น F ห้า เกี่ยวหน้าห้า เกี่ยวหลังห้านะ F เกี่ยวหน้าห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบแล้วเราก็เกี่ยวหลังห้า ลายเราก็จะเริ่มมีความย่นตรงนี้นะ ส่วนที่เรา เอ่อ เกินไว้ สอง สองนิ้วอ่ะ ตอนที่วัดรอบหัวน่ะ ก็คือมันจะหายไปตอนที่เราทำนี้แหละ เดี๋ยวสักพักหมวกมันจะย่นเข้า ตรงที่หลวมๆมันก็จะหายหลวมนะ มันก็จะพอดี เนี่ย อันนี้คือแถวแรก มันยังไม่ย่น เดี๋ยวพอเราถักแถวที่สาม แถวที่สี่หมวกมันจะมีความย่นเข้าอย่างนี้ จะเป็นลายหนานะ ได้เราบางๆ แต่ว่าเดี๋ยวถักไปสักพักเดี๋ยวมันจะย่นเข้าย่นเข้าหมวกมันจะเป็นลายหนา ใครที่จะนับ เกี่ยวหน้าห้า เกี่ยวหลังห้า เกี่ยวหน้าสี่ เกี่ยวหลังสี่ เกี่ยวหน้าสาม เกี่ยวหลังสาม อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ จะเอาจะเกี่ยวเท่าไหร่ก็ได้นับ นับตั้งแต่ตอนที่ขึ้นต้นนะนับไว้เลย อ่า อันนี้ป้านับไว้ลงตัวที่เกี่ยวหน้าห้า เกี่ยวหลังห้า มันจะมีแถวสุดท้ายที่เกี่ยวหลังมันจะเหลือแค่สี่ ก็ไม่เป็นไร เรานับไว้มันจะลงตัว บางทีไม่นับไว้มันเป็นเกี่ยวหลังมาชนกับเกี่ยวหลังไง อ่า เห็นไหม แถวแรกมันก็จะเริ่มย่นแล้วนะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดแถวเลยค่ะ เดี๋ยว ป้าถักอีกสองแถวสีโอรสอ่อนแล้วป้าจะเปลี่ยนเป็นสีขาว ถักแถวนี้แล้วป้าก็จะถักอีกแถวหนึ่งแล้วป้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว จะทำโอรสเข้มอ่อนขาวเข้มอ่อนขาวสลับกันไปค่ะ ป้าชอบหมวกลาย <laughs> ป้าไม่ชอบทำหมวกสีเดียว <laughs> อ่า ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้